สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว ThaiNews นะครับ เรื่องราวที่ชวนอึ้งแล้วก็ชวนช็อกนะครับ โดยเฉพาะบรรดาชาวมุสลิมชาวอิสลามนะครับ ล่าสุดทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เขามีการออกประกาศเตือนครับว่ามีการตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของหมูครับในลูกชิ้นเนื้อวัวนะครับ และเป็นยี่ห้อดังด้วยนะครับ พร้อมกับมีคำแนะนำว่าชาวมุสลิมเนี่ยไม่ควรรับประทานนะครับ นี่ครับลูกชิ้นเนื้อวัว ยี่ห้อดังเกิดเรื่องขึ้นแล้วครับ เมื่อลูกชิ้นเนื้อวัวที่หลายคนเนี่ยชอบรับประทานกันโดยเฉพาะบรรดาชาวมุสลิมนะครับกับเมนูต่างๆครับ ล่าสุดทางสำนักงานเออล่าสุดทางด้านสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ มีการออกประกาศครับว่าตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของหมูเนี่ยครับพร้อมกับแนะนำประชาชนชาวมุสลิมนะครับว่าไม่ควรที่จะนำมารับประทานเด็ดขาดนะครับ ลูกชิ้นครับเมื่อลูกชิ้นเนื้อวัวนะครับลูกชิ้นวัวลูกชิ้นเนื้อวัวนะครับกลับพบ ดี เอ็น เอ หมูครับงานนี้เนี่ยทำให้การประกาศเตือนถึงชาวมุสลิมทันทีนะครับ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางด้านเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับมีการออกมาโพสต์ข้อความนะครับเนี่ยครับว่าประกาศสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยฉบับที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องตรวจพบ ดี เอ็น เอ สุกรนะครับหรือว่านะครับตามหลักของศาสนาอิสลามนะครับในผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อวัว ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทแห่งหนึ่งนี่ครับ โดยมีใจความระบุนะครับว่ามีการทำการส่งตัวอย่างผลิตภัณฑ์แปรรูปลูกชิ้นเนื้อวัวยี่ห้อดังกล่าว เพื่อตรวจวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์หา ดี เอ็น เอ ของสุกร หรือนะครับเขาเรียกว่าวงเล็บสิ่งฮารอมตามหลักของศาสนาอิสลามนะครับปรากฏผลการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ออกมานะครับว่า ตรวจสอบพบสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ของสุกรครับในตัวอย่างที่ส่งตรวจนะครับจึงมีการขอประกาศให้ผู้บริโภคมุสลิมเนี่ยไม่ควรบริโภคผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อวัวและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทดังกล่าวนะครับทั้งนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับนี่ครับเป็นการตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของสุกรนะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ ของหมูในลูกชิ้นเนื้อวัวนะครับอาจจะ แปลความหมายหรือว่าสรุปได้ว่าลูกชิ้นบางยี่ห้อที่เป็นลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยมีการผสมเนื้อหมูเข้าไปด้วยหรือไม่ไม่ใช่เนื้อล้วนนะครับแป้งเนื้อวัวอาจจะมีเนื้อหมูผสมเข้าไปด้วยหรือไม่หรือว่าในกระบวนการการผลิตเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนนะครับปนเปื้อน เออเนื้อของสุกรเนื้อของหมูไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าลูกชิ้นเนื้อวัวต่างๆเนี่ยชาวอิสลามนะครับชอบรับประทานชาวมุสลิมชอบรับประทานเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเขาโดยเฉพาะบรรดาก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องใส่ลูกชิ้นนะครับนี่ครับทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็เตือนนะครับบอกว่าไม่ควรช่วงนี้หลีกเลี่ยงนะครับชาวมุสลิมพี่น้องชาวมุสลิมหลีกเลี่ยงทานลูกชิ้นนะครับเนื้อออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบอะไรกันต่อไปในเชิงลึกอีกนะครับข่าวไว ThaiNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ